สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพอีกเช่นเคยนะครับ โดยช่องที่เราจะพาคุณไปดำดิ่งในเรื่องราวของหนังและซีรีส์อันสุดแสนประทับใจ โดยในวันนี้ครับเรามีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจและเต็มไปด้วยความกล้าหาญของจักรวาล The Lion King มาเล่าสู่กันฟังครับกับภาพยนตร์ Prequel เรื่อง Mufasa The Lion King ที่เราจะพาย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของราชาสิงโตผู้ยิ่งใหญ่โดยในเรื่องนี้ครับจะเล่าถึงมุสฟา ลูกสิงโตผู้กำพร้าที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคในชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์และการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองจนได้กลายเป็นราชาแห่งผาทรนง พร้อมทั้งสำรวจความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างเขากับน้องชาย ทาก้าหรือที่เรารู้จักกันในชื่อสกา โดย Mufasa The Lion King ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความรักและความเสียสละ แต่ยังเต็มไปด้วยบทเรียนที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความเป็นผู้นำและความเชื่อมั่นในตัวเองถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังสปอยเรื่องราวของราชาสิงโตผู้ยิ่งใหญ่อันเป็นตำนานกันได้เลยกับ Mufasa The Lion King
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัว รวมครบ จบในที่เดียว
โดยในเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ครับเริ่มต้นด้วยเสียงของมุสฟา ผู้เฒ่าสิงโตที่เล่าให้ซิมบ้าฟังถึงวงจรชีวิต เสียงของเขาดูสงบและหนักแน่น เต็มไปด้วยปัญญาของกษัตริย์ผู้เคยยิ่งใหญ่ เขาพูดถึงความสำคัญของการรำลึกถึงผู้ที่จากไป ซึ่งคำพูดนั้นเหมือนจะเป็นการมอบความเคารพให้กับเจมส์ เอิร์ล โจนส์ โดยในอาณาจักรไพร็อกครับซิมบ้าได้บอกกับฝูงสัตว์ของเขาว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ทุกคนตื่นเต้นกับข่าวดีนั้น โดยซิมบ้าหันไปหานาล่าคู่ชีวิตของเขาที่รออยู่ในโอเอซิส เธอส่งยิ้มอันอบอุ่นตอบกลับทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวังและความสงบสุข โดยซิมบ้าครับได้ฝากลูกสาวของเขาที่ชื่อว่าเคียร่าไว้ในความดูแลของทีโมนและพุมบ้า พร้อมกับกำชับว่าอย่าเล่าเรื่องแปลกๆให้ฟัง แต่ทันทีที่ซิมบ้าก้าวออกไป ทั้งคู่ก็เริ่มเล่าเรื่องราวการต่อสู้ที่ไพร็อกให้เคียร่าฟัง โดยเฉพาะฉากที่พวกเขาต้องแต่งเรื่องว่าเป็นผู้ปราบสกาและแกล้งทำเป็นว่าพวกเขาเป็นฮีโร่ของเหตุการณ์นั้น โดยในอีกไม่นานครับราฟิกิก็มาถึงและเล่าเรื่องใหม่ให้เคียร่าฟัง โดยในเรื่องนี้เกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กของปู่ของเธอ มุสฟา โดยย้อนกลับไปในวัยเยาว์ครับ มุสฟายังเป็นลูกสิงโตตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่กับอาเฟีย แม่ผู้ใจดีและมาเชโก พ่อผู้กล้าหาญ พวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ร่วมกับสัตว์อื่นๆ อาเฟียครับเคยเล่าให้มุสฟาฟังถึงมิเอเล่หรือดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์ ซึ่งเธอบอกว่าวันหนึ่งอาจจะกลายเป็นบ้านที่แท้จริงของพวกเขา แต่แล้วฝนก็เริ่มตกหนักหลังจากความแห้งแล้งอันแสนยาวนาน สัตว์ทุกตัวต่างก็ดีใจกับน้ำฝนที่ช่วยชุบชีวิตให้ธรรมชาติกลับมาสดชื่นอีกครั้ง แต่ระดับน้ำกลับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกิดเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่พัดทุกสิ่งไป มาเชโก้ก็รีบวิ่งไปหามุสฟา แต่เหตุการณ์กลับพลิกผัน เมื่อช้างครับเข้าชนเขื่อนจนพัง น้ำเชี่ยวพัดมามุสฟาหายไปจากพ่อและแม่ของเขา ทิ้งไว้แค่ความเงียบสงบเต็มไปด้วยความสูญเสีย มุสฟาได้ลอยคออยู่บนท่อนไม้หลายวันจนกระทั่งถูกพัดไปตามแม่น้ำและได้พบกับจระเข้น้อยที่ชื่อว่าทาคา ทาคาเห็นมุสฟาติดอยู่ในน้ำจึงดึงขึ้นมา แม้จะมีจระเข้อีก2ตัวพยายามจะจับเขาเป็นอาหาร และเมื่อทาคาครับพาซาฟาไปหาแม่ของเขาที่ชื่อว่าเอเช่ แม่ของทาคาไม่พอใจที่ลูกชายพาคนแปลกหน้ามาและมองว่ามุสฟาเป็นสัตว์จรจัด แต่ทาคาเกลี้ยกล่อมแม่ของเธอจนยอมให้มูซาฟาติดตามพวกเขากลับไปที่บ้าน และเมื่อมาถึงบ้านครับมูซาฟาได้เจอกับโอชาบิพ่อของทาคา แต่โอชาบิไม่ยอมรับมูซาฟาเพราะมองว่าเป็นคนนอก แต่อย่างไรก็ตามครับ เอเช่ก็ปกป้องมุซาฟาและขอให้โอซาบิให้โอกาส โอซาบิจึงตั้งกติกาว่ามุซาฟาจะต้องแข่งกับทาคาไปถึงต้นไม้แห่งความตาย และถ้าชนะให้ได้ ถ้าแพ้โอซาบิก็จะกินเขา แต่ในระหว่างการแข่งขันนั้นมุซาฟาตามหลังทาคาไม่ไกล แต่ทาคาจะตั้งใจปล่อยให้มุซาฟาชนะ เพราะอยากจะช่วยให้เขาได้อยู่ต่อ และเมื่อการแข่งขันจบลงครับ มุสฟาก็ได้รับอนุญาตให้อยู่ที่บ้าน แต่ต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเอเช่และเหล่าผู้หญิง แม้จะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ แต่มิตรภาพระหว่างมุสฟาและทาคากลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โดยทาคายิ้มอย่างจริงใจและบอกกับมุสฟาว่า เขาอยากจะมีพี่ชายแบบนี้มาโดยตลอดโดยหลายปีผ่านไปครับมุสฟาและทากะกลายเป็นคู่หูที่แยกจากกันไม่ได้
เทพ IDTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
ท่ามกลางความไม่พอใจของโอชาบิ ที่ยังคงมองมุสฟาด้วยความดูถูกและบอกกับทากะว่า วันหนึ่งมุสฟาจะทรยศเขา และทำลายโอกาสที่ทากะได้สืบทอดตำแหน่งราชาแห่งความภาคภูมิใจของเขา โดยมุสฟายังคงมองใกล้ชิดกับเอเช่ ซึ่งเขามองว่าเป็นลูกชาย แต่ในใจลึกๆแล้ว เขายังคงอยากกลับไปอยู่กับพ่อแม่แท้ๆของตัวเองมีอยู่วันหนึ่งครับ สิงโตขาวจากกลุ่ม The Outsider เข้ามาโจมตีมุสฟา เขาจึงรีบวิ่งไปปกป้องเอเช่ ท่ามกลางความตกใจของทากะที่วิ่งหนีไป มุสฟาสู้กับสิงโตตัวหนึ่งที่ชื่อว่าชาชู และสามารถทำร้ายร่างกายของเขาจนเสียชีวิตได้ ในขณะที่สิงโตอีกตัวก็หนีไป ทากะรู้สึกละอายใจที่เลือกหนี แต่ในที่สุดโอชาบิก็กลับมาแสดงความเคารพต่อมุสฟาที่ช่วยชีวิตเอเช่เอาไว้ หลังจากนั้นครับโอซาบิก็ส่งหน่วยลาดตระเวนไปติดตามพวกเอาไซเดอร์และได้พบว่าสิงโตที่หนีกำลังเดินทางไปหาหัวหน้าของมันที่ชื่อว่าคีรอส ซึ่งปกป้องร่วมกับน้องสาว2คนของเขาที่ชื่อว่าอากูอาและอาเมรา คีรอสโกรธมากเมื่อรู้ว่าสิงโตทิ้งชาชูลูกชายของเขาให้เสียชีวิต และสั่งให้สิงโตตัวอื่นๆฉีกสิงโตที่รอดชีวิตออกไปชิ้นๆหน่วยลาดตระเวนกลับไปแจ้งเตือนโอชาบีว่าพวกเอาไซเดอร์มีสิงโต2ต่อ1ตัว และพวกมันกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้น โดยในวันรุ่งขึ้นครับคีรอสและสิงโตของเขาปรากฏตัวขึ้นเพื่อโจมตีโอชาบีและฝูงของเขาทำให้มุสฟาและทากะต้องรีบหนีไป พวกเขาข้ามน้ำตกเพื่อหาที่ปลอดภัย แต่มีสิงโตขาวอีกตัวกระโดดตามลงมา ทั้งสองสามารถหลบหนีได้อย่างหวุดหวิด และเริ่มเดินทางตามลำพังเพื่อค้นหามิกเลเล่ ในระหว่างการเดินทางพวกเขาก็พบกับสิงโตตัวเมียที่ชื่อว่าชาราบี ซึ่งกำลังเฝ้าติดตามพวกเขาอย่างเงียบๆ
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
พวกเขาได้พบกับชาชู ลูกเสือส่วนตัวของชาราบีที่คอยคุ้มกันอยู่ใกล้ๆ ในขณะเดียวกันครับราฟิกิซึ่งถูกเนรเทศออกจากกลุ่มของเขาร่วมกับลิงตัวอื่นเนื่องจากเขามีนิมิตเกี่ยวกับจูเนียร์เพื่อนของเขาที่เสียใจเมื่อเห็นเขาต้องออกเดินทาง แต่ราฟิกิก็ยังคงมีความหวังว่าอนาคตจะนำพาอะไรบางอย่างมาให้กับเขา และเมื่อราฟิกิครับได้เผชิญหน้ากับสิงโตและชาชู พวกเขาจึงร่วมกันเดินทางเพื่อตามหามิเลเล่ หลังจากที่สิงโตพยายามจะโจมตีราฟิกิ มุสฟาจึงพูดคุยกับราฟิกิในเวลาต่อมา เขายังไม่เชื่อใจเมนเดริลในทันที แต่เมื่อเห็นว่าราฟิกิเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังเผชิญ พวกเขาจึงเริ่มเข้าใจกันและกัน มุสฟาจึงนำกลุ่มไปหากับมิเลเล่ ในขณะเดียวกันครับ คีรอสและกลุ่มเอาไซเดอร์ของเขาก็เริ่มตามล่าตามกลิ่นของพวกเขาหลังจากที่จัดการกับโอชาบี เอเช่และสมาชิกคนอื่นๆในฝูง ทากะครับเริ่มแสดงความสนใจในความรักที่มีต่อชาราบี แต่เขากลับรู้สึกไม่มั่นใจ เพื่อขอคำแนะนำจากมุสฟา เพราะเขาไม่เคยใช้เวลาอยู่กับผู้หญิงมากเท่ากับตอนที่เขาเติบโตขึ้น โดยมุสฟาครับพยายามจะให้คำแนะนำโดยการชี้ไปที่กลิ่นดอกไม้ที่ชาราบีพกติดตัว แต่สุดท้ายทากะก็ยังรู้สึกอึดอัดเมื่ออยู่ใกล้ๆกับชาราบี ชาชูสังเกตเห็นพวกเอาไซเดอร์ครับที่กำลังเข้ามาหาพวกเขาในไม่ช้า และชาราบีจึงใช้วิธีโยนรังผึ้งลงบนพื้นทำให้ช้างวิ่งหนี แต่เธอกลับถูกชนจนล้มและเกือบถูกเหยียบย่ำ มุสฟาจึงรีบปกป้องร่างของเธอ โดยหลังจากที่พวกเขาครับหลบหนีออกจากกลุ่มเอาไซเดอร์และรอดชีวิตมาได้ มุสฟาพยายามจะยกความดีความชอบให้ทากะที่ช่วยชีวิตชาราบีเอาไว้ แต่พวกเขาก็ต้องหาที่หลบซ่อนส่วนตัวที่ภูเขาหิมะ พวกเขารีบปิดร่องรอยอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้กลุ่มเอาไซเดอร์ตามหาเจอ เมื่อตกตอนกลางคืนครับ ชาราบีพูดกับมุสฟาว่า เธอรู้ว่าเขาคือคนที่ช่วยชีวิตของเธอไว้ และเธอยังรู้จักดอกไม้ในดินแดนที่เธอมาจาก มุสฟาและชาราบีเริ่มตกหลุมรักกัน แต่ทากะที่สังเกตเห็นเรื่องนี้กลับรู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากมุสฟา เขาจึงตัดสินใจไปหาคีรอสและเป็นพันธมิตรกับเอาไซเดอร์เพื่อกำจัดมุสฟาออกไปจากเส้นทาง ในที่สุดครับกลุ่มของมุสฟาก็มาถึงมิเลเล่ซึ่งสวยงามอย่างที่มุสฟาจินตนาการเอาไว้ แต่โชคร้ายครับที่คีรอสและกลุ่มเอาไซเดอร์ได้ตามมาถึงพวกเขา เนื่องจากทากะทิ้งเบาะแสเอาไว้ มุสฟารู้ทันทีว่าทากะคือผู้รับผิดชอบโดยเหตุผลว่ามุสฟาเอาทุกอย่างที่ควรจะเป็นของเขาไป ทั้งโอกาสที่จะได้เป็นกษัตริย์และชาราบี โดยหลังจากที่ทะเลาะกับคีรอสเล็กน้อย มุสฟาก็ไปหาสัตว์อื่นๆในหุบเขาเพื่อช่วยมันยืนหยัดร่วมกันเมื่อเผชิญหน้ากับเอาไซเดอร์ แม้สัตว์บางตัวจะตำหนิว่า เขาที่นำเอาไซเดอร์มายังดินแดนของพวกเขาก็ตาม หลังจากนั้นครับมุสฟาก็ตกลงไปในถ้ำขณะที่คีรอสออกตามหา
เทพ IPTV เวลาแห่งครอบครัวรวมครบจบในที่เดียว
สิงโตตัวเมียอีกตัวได้นำชาราบีเริ่มต่อสู้กันครับเอาไซเดอร์ทากะพบกับมุสฟาและคีรอสเขากระโจนเข้าใส่โจมตีมุสฟาตั้งใจเอาไว้ ซึ่งทำให้คีรอสครับกรีดหน้าเขาและทำให้ทากะมีรอยแผลอันเป็นเอกลักษณ์ ในขณะเดียวกันครับ RUR และอามาร่าครับที่เตรียมจะฆ่ามุสฟาแต่หินที่พวกเขายืนอยู่นั้นเริ่มพังทลายลง เนื่องจากสัตว์ขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาจากทุกสารทิศทำให้พวกเอาไซเดอร์ร่วงหล่นลงมาเสียชีวิต และกลายเป็นหินแสดงความภาคภูมิใจในปัจจุบัน มุสฟากับคีรอสครับได้ตกลงไปในน้ำแต่คีรอสถูกหินก้อนใหญ่ทับจนจมน้ำและถูกดึงลงไปในน้ำมากขึ้น มุสฟาว่ายน้ำขึ้นมาส่วนทากะคิดจะปล่อยให้มุสฟาจมน้ำเสียชีวิต แต่ในที่สุดเขาก็ดึงมุสฟาขึ้นมาได้หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นครับสัตว์อื่นๆต่างมองมุสฟาเป็นราชาของพวกมัน แม้ว่าในตอนแรกพวกเขาจะปฏิเสธในโอกาสนี้และไม่เห็นตัวเองเป็นผู้นำก็ตาม ราฟิกิพยายามจะโน้มน้าวเขาว่าเขาคือผู้นำสัตว์ทุกตัวมารวมกัน และพวกมันก็โค้งคำนับเขาด้วยความเคารพ ชาชูจึงสั่งให้มุสฟาในประเทศทากะ แต่ด้วยความเมตตาครับมุสฟาจึงเลือกที่จะให้อภัยทากะแม้ว่าเขาจะไม่ยอมเรียกทากะด้วยชื่อของเขาก็ตาม แต่เขาตัดสินใจให้ทากะชื่อว่าสกา เพื่อเป็นการเตือนใจถึงความผิดที่เคยทำเอาไว้ โดยไม่อีกกี่วินาทีต่อมาหลังจากนั้นมุสฟาก็ได้พบกับอาเฟียอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะยืนยันว่ามาเชโก้ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม มุสฟาซึ่งตอนนี้ยังมีครอบครัวใหม่แล้ว ก็ขึ้นไปบนหินแห่งความภาคภูมิใจครับ แล้วส่งเสียงคำรามอันกึกก้อง โดยภาพตัดกลับมาในปัจจุบัน ราฟิกิเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง คือคีเอราบอกกับราฟิกิว่าเธออยากจะพบกับมุสฟา แต่ราฟิกิกลับบอกว่ามุสฟาอยู่ในตัวเธอเอง และเมื่อเคียร่ามองไปที่ท้องฟ้าและคำราม ใบหน้าของมุสฟาก็ปรากฏขึ้นบนเมฆ ดูเหมือนจะคำรามตามกลับ โดยหลังจากนั้นครับซิมบ้าและนาล่าก็กลับบ้านมาหาเคียร่าพร้อมกับลูกคนใหม่ไคออน ลูกชายของเธอ จากนั้นเคียร่าก็เล่าเรื่องราวของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ให้พี่ชายฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Mufasa The Lion King และการเดินทางที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการเติบโต ที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัย การเป็นผู้นำและการยอมรับในตัวตนของเราเอง แม้จะเจออุปสรรคและการทรยศ เราก็สามารถเดินทางต่อไปได้ ถ้าเรายืนหยัดในความดีและยืนหยัดในความถูกต้อง ถ้าหากว่าคุณชื่นชอบในเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามของช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ในอนาคต ขอบคุณที่ติดตามและหวังว่าคุณจะมีแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้ในชีวิตประจำวัน